สวัสดีเพื่อนๆ นี่บรรยากาศยามเย็นค่ะ วันนี้ถนนแถวบ้านค่ะเพื่อนๆ โอ้ หมาก็ดึงเพื่อนๆ เอ้ย อันนี้ช่วงคริสต์มาส บ้านเรือนเขาก็จะปลูก Nej, inte där, kom. Nej, älskling, kom. อุ๊ย ดูมันตา เพื่อนๆ บ้านนี้สวยไหมคะ Titta, men tomten. Åh. Titta, tomten.